สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla Duck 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 ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมมามีกิจกรรมเกมเล็กๆน้อยๆก่อนเริ่มเกมนะทุกคนเราเล่นเกมเก่งเราก็ต้องคิดเลขเก่งด้วยใช่ป่ะทุกคน อ่านะครับเดี๋ยวเรามา
กล่องใบนี้คุณครูเรียกว่ากล่องปริศนาค่ะ
ฝึกวิเคราะห์กันนะครับทุกคนก่อนเริ่มเกมนะครับ กล่องปริศนานะครับ
กล่องปริศนาใบนี้บรรจุสิ่งต่างๆไว้มากมายเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ
ว้าว
ว่ากล่องใบนี้จะมีอะไรบ้าง
ได้เลยครับคุณครู
ตัวแรกค่ะ เป็นเลขอะไรคะหนึ่งนะคะ
เลขหนึ่งครับ
ถัดมาเป็นสองนะคะ
เลขสองนะทุกคน
นักเรียนสามารถเดาได้ไหมคะว่าตัวถัดไปจะเป็นอะไร
เลขถัดไปต้องเป็นสามแน่นอนครับคุณครู
เป็นมังคุด ค่ะ
What the fuck มังคุด
A
มันมาได้ยังไงวะ
ทุเรียนนะคะ
ทุเรียนด้วยเหรอโอ้โห
U ค่ะ
ต่อไปต้องเป็น ต้องเป็นไอแน่นอนครับคุณครู
O แตงโมค่ะ E I
เฮ้ยอะไรสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้โบมีร้านเติม ยู ซี มาแนะนำนะครับถือว่าเติมถูกแล้วก็เติมไวมากๆเลยนะครับเป็นร้าน RICHMAN SHOP นะครับส่วนในการเติมนะครับก็นำเลข ไอ ดี และชื่อตัวละครนะผมแล้วก็ไปที่ LINE s RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวหาร้านไม่เจอหรือว่าเติมผ่านทาง Facebook Page นะผมทาง RICHMAN SHOP เลยนะถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับทุกเดือนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะโอเคเลยครับทุกคนก็เราก็มาฝึกประลองสมองอะไรฝึกสมองประลองปัญญาป่ะเออเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็โอเคโอเค ก่อนเริ่มเกมนะผมสักหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเขาสวัสดีด้วยทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลงมีใครลง Lipovka ไหมครับ
เอ้ยมีคนลง Lipovka ทุกคนต้นเกมด้วย
ถ้าจะลงก็ขอตึงๆนะครับ
เอ้ยขอตึงๆผม mark นี่เลยโอ้โหเดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนฮัลโหลเพื่อนขอตึงๆนะครับเขาบอกว่าขอตึงๆที่ Lipovka นะทุกคน จัดให้เขาหน่อยนะครับ โอ้โหมีคนลงด้วยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราต้องเอาตึงๆให้เขาหน่อยนะ เดี๋ยวผมฟาร์มบ้านหน้าก่อนนะครับไม่ค่อยมีอะไรเลยทุกคนหมายถึงผมเนี่ยไม่ค่อยเจออะไรเลย โอ้โหเขาได้ปืนพกกันเหรอ เราได้ปืนที่ดีที่สุดในต้นเกมนะทุกคน ยู เอ็ม พี ข้างหน้านะครับทุกคนผมขอยิงหน่อยแล้วกันอุ้ย ทุกคนติดอะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่ทันนะครับ ซ้ำไม่ทันด้วยทุกคน เดี๋ยวเราไปเล่นตรงไหนดีทุกคน เดี๋ยวผมเล่นชั้นสองนี่ก่อนนะครับหาของฟาร์มก่อนนะ เรายังไม่มีอะไรเลยนะครับ ข้างหน้าเรามีนะครับ ม่านหน้าเรานะ เอ่อเดี๋ยวเราใจเย็นๆก่อนนะครับ อืมโอ้โหเล่นยากมากนะครับทุกคน แอบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาตัวยิงเนียนสักตัวสองตัวก่อนนะครับ น่าจะมีแหละนั่นไงคนวิ่งฟรีอยู่ โอเคซ้ายหนึ่งนะครับ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อน ชั้นสองนะ โอเคนะครับโอ้โหเพื่อนเรา เกือบจะกลับหน้าล็อบบี้แล้ว เราดักเขาเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเรารอก่อนนะ มีคนวิ่งมานะ โอเคถือว่าต้นเกม ยู เอ็ม พี นี่ถือว่าผมว่า work สุดแล้วนะ เพราะว่ามันนิ่งด้วย เอาไว้แบบว่าสู้กับคนระยะไกลได้เลยนะ ผมเอาบ้านหน้าให้เสร็จเลยนะทุกคน เดี๋ยวมันมาแจมผมนะ เดี๋ยวเรารอเขาก่อนนะ ว่าเขาจะปั๊มอะไรหรือเปล่า นี่ไงเสียงน้ำนะครับ
Watch out!
ยิงกดไปเลยนะทุกคน เวลาชาร์จชั้นสองนะ เพื่อนๆอย่าแย่ง อย่าแย่ง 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 มาขอตึงๆ ขอตึงๆ เขาบอกว่าขอตึงๆนะทุกคน น่าจะเหลือประมาณสองตี้นะครับ ตี้ซ้ายกับตี้ข้างหน้าผมนะครับ ไม่ใช่สองตี้และสามหรอ เดี๋ยวเราเนียนๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคน มีคนอยู่ข้างหน้าเรานะครับ ผมรอเขาวิ่งนะครับ นั่นไง โอ้โห ไม่ตายทุกคน
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
เดี๋ยวผมต้องไปเคลมเขาเลยนะครับ
Marked a location.
ต้องรีบไปจบนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ไม่รู้ว่าตี้เดียวกับไอ้ตี้ซ้ายหรือเปล่านะ แต่เราต้องเอาให้เคลียร์ก่อนนะทุกคน เหมือนจะอยู่ข้างหน้าผมนะครับ เนี่ยข้างหน้าเนี่ย เอ็ม สิบหก ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เอ็ม สิบหก นี่ผมว่าระยะใกล้นี้เขาเสียเปรียบนะ ไม่รู้ว่าเป็นทุกคนหรือเปล่านะ แต่ผมว่ามันเสียเปรียบนะ โอเค เดี๋ยวเรารอตี้ข้างหน้าก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเรานิ่งยาวเลยก็แล้วกันนะครับ รอเขาก่อนนะ เพื่อนเราโดนยิงนะทุกคน ไม่นะเพื่อน ผมกำลังไป โอ้โห เพื่อน ผมขอโทษ อ่า เขายังไม่รู้นะว่าเราอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าเขาคิดว่าผมอ่ะเป็นตัวที่เพื่อน ไอ้ที่ว่ามันยิงเพื่อนผมนะ เดี๋ยวเรารอยาวๆเลยนะครับ รอให้เขาโดดลงมานะ ถึงเราจะยิงเขานะ โดดมาเพื่อน โดดมา เออ นั่นแหละ โอเค น็อกหนึ่งนะครับ รีบไปเคมเลยครับ เหมือนจะมีตัวด้านขวาตัวหนึ่งนะ เอาข้ามมาแล้วเหรอ โอเค หมดตี้แล้วนะครับ <coughs> ถือว่าตึงอยู่เหมือนกันนะ ไอตี้ที่ว่าบอกว่าขอตึงๆนะ ผมว่าเขาตึงอยู่นะ เขาเล่นดีอยู่นะ แต่ประเด็นคือผม ผมว่าผมได้เปรียบตรงที่ผมแคมป์แล้วก็ยิงฟรีเขาด้วยแหละนะ น้องบอทอีกแล้ว โอ้โห ยิงยากจริงนะนะบอทเนี่ย โอ้โห ไม่เจอใครเลยนะทุกคน ไม่รู้ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมดเอ่ย อืม เอ้ยรถขับมานะเดี๋ยวเราจอดตรงนี้เลยนะ กี่ตัววะนะ โอ้โหไม่โดนเลยนะทุกคน ถ้าเป็น เอ็ม โฟร์ ผมว่าน็อกนะ ถึงไหมสกางอ่ะอาจจะน็อกนะครับแต่เมื่อกี้ผมใช้ เอ็ม เจ็ด นะครับ เอ็ม เจ็ด นี่ดีดมากเลยนะ เออเขาน่าจะจอดด้านขวามือเรานะดูทรงละ แล้วผมเอาเขาให้จบเลยก็แล้วกันนะครับ เขาน่าจะแอบอยู่หลังกำแพงนะทุกคน นี่ไงเจอละ โอ้โห เกือบตายนะทุกคนเวรกรรมนะผมปั๊มยาก่อนนะไม่รู้เพื่อนเขาอยู่ไหนนะครับ เอาชัวร์ไว้ก่อนนะ หืมของเขาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เอ ดับเบิลยู พี แต่ผมไม่มีคูณแปดนะครับผมไม่เล่นเลยนะถ้าผมไม่มีคูณแปดนะพวกปืนสไนนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่ายิงอย่ายิง โอ้โห น่าจะเพื่อนเขาเหรอ ไม่น่าจะใช่เพื่อนเขานะถ้าเพื่อนเขาผมว่าเขาน่าจะชาร์จผมมาแล้วนะ โอ้โหยิงใหญ่เลย ไหนวะ เขานอนยิงเหรอ อืมอ๋อผมเจอละอยู่ข้างๆต้นไม้นะครับ โอ้โหโดนนัดสุดท้ายพอดีนะแล้วผมไปชิดเขานะครับ ถ้าตีเดียวกันน่าจะเหลือสองตัวนะ ประเด็นคือเขายิง flare ด้วยนะ แต่ผมว่าอืมอาร์คนี้มันไม่ค่อยมาเล่นเท่าไหร่นะผมว่าระยะ ทุกระยะนะเพราะว่าผมไม่ค่อยชินนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะ โอ้โหไม่น็อกได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราลองฉลบฉลบเขาดูนะ โอ้โหเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเรากลับเล่นที่เดิมเหมือนทุกคน ยังไงผมต้องน็อกให้ได้อีกตัวหนึ่งนะถ้าน็อกได้ตัวเนี่ยผมเข้าทำได้ง่ายเลยนะ เอ่อผมว่าเขาเขาน่าจะต้องไปชุบใครสักคนแหละตรงที่สโมกนะ นั่นไง โอเคมีคนน็อกอยู่ด้วยจริงๆด้วย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา ขอซ้ำก่อนแป๊บนึง โอ้โหสเปรย์ซ้ำยากมากครับทุกคนไป เออเดี๋ยวผมไปชนตรงสโมกก่อนนะครับคือตรงสโมกอะผมแนะนำให้ชนตรงกลางเลยนะแบบว่าขับชนตรงกลางเลยนะ ส่วนมากเขาจะอยู่ตรงกลางกันนะ นี่ไง โอเคเดี๋ยวเราจอดตรงนี้นะ โอ้โหเก็บของชิวเลย น่าจะเหลือตัวหนึ่งนะผมยิงล้มไปสามแล้ว เขาอยู่บ้านขวาเรานะครับ น่าจะอยู่โซนนอกนะเพราะว่ารอยเท้าไม่ขึ้นเลยนะ อืมอยู่โซนนอกจริงด้วยทุกคน เหมือนอยู่ขอบเนี่ย เดี๋ยวเราใจเย็นๆก่อนนะ เราไม่ต้องรีบนะทุกคน คนดักยังไงก็ได้เปรียบกว่าอยู่ละ เอ่อ เดี๋ยวผมต้องรอเขาก่อนนะครับ เนี่ย ผมว่าเขาอยู่ขอบเนี่ย เดี๋ยวเราเล่นขวากันแล้วกัน วิ่งมาปะ วิ่งมาละ โอเคนะครับ ดีนะที่เรามีกำแพงแตกเล่นแบบว่าซิกแซกได้หน่อยนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาคนต่อนะครับ เหลือสิบสองคนนะ อืม ไปไหนกันหมดเนี่ยคน ผมขับวนจนไม่รู้ไปไหนกันหมดนะทุกคน เงียบมากนะครับ เอ่อ ไปไหนกันหมดนะ เฮ้ย เหมือนมีคนเก็บของที่ไอ้ดรอปเลยทุกคน เดี๋ยวจอดห้องน้ำก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราสเปรย์เลยนะครับ มันก็นิ่งนะทุกคน ไอ้ ไอ้ปืนเนี่ย แต่ผมว่าตอนซ้ำเนี่ย มันซ้ำยากอยู่นะ ผมว่านะ ในความคิดผมนะ ไอ้อาร์คเนี่ย ถ้าถามว่า เอ็ม โฟร์ กับอาร์คที่เลือกอะไรมากกว่า ผมว่าผมใช้ เอ็ม โฟร์ มากกว่านะ จริงๆนะ ในความรู้สึกผมว่า เอ็ม โฟร์ มันคุมง่ายกว่าทุกคน ทุกคนคิดเป็นผมปะ อ่า เดี๋ยวผมซ้ำเขาละไปเลยดีกว่านะ ผมไม่รู้เพื่อนเขาอยู่ไหนนะทุกคน รีบซ้ำรีบไปดีกว่า อืม ไปไหนกันหมด เฮ้ย โอ้โห เพื่อนผมขอโทษ น่าจะมีคนอยู่โซนนี้นะทุกคน เฮ้ย นี่ไง เจอละ โอ้โห ผมจอดมุมนี้นะ เฮ้ย เลยว่ะทุกคน เลยละ โอ้ ข้างๆมีเหรอ โอ้โห เดี๋ยวรอเขาง้างเน็ตก่อนนะทุกคน นั่นไง ง้างละ โอ้ย เกือบตาย โอ้โห ทุกคน เวลาตอนอยู่ใกล้ๆผมแนะนำว่ารอเขาง้างเน็ตนะครับ แล้วรีบชาร์จเข้าไปเลยนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมออกก่อนนะ เมื่อกี้ถือว่าโชคดีมากเลยนะ คือถ้าผมจอดตรงมุมนั้นอะ ผมจะตัว เฮ้ย เสียงอะไร เสียงเครื่องบินมาทุกคน เดี๋ยวนะทำไมเครื่องบินนั้นเสียงแปลกๆวะ โอ้โห เดี๋ยวผมเปลี่ยนสโคปมาทุกคน ไกลเกิน โอ้โห ไม่ค่อยโดนเลยทุกคน ผมไม่เคยยิงเครื่องบินเลยว่ะ คือผมไม่รู้เวลากะว่ามันต้องกะยังไงนะ อือหือ ควันขึ้นนะผม ไอตัวไปไหนละ ไอตัวเครื่องบินนะทุกคน อืม เอ้ย ข้างหน้าเรานี่หว่าทุกคน เฮ้ย โอ้โห จอดชนอีกแล้ว โอ้โห ทุกคนอะไรวะเนี่ย ผมตายจะตายกับอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวผมปั๊มยาก่อน คือผมชอบชนก้อนหินไม่ก็ชนต้นไม้มากนะทุกคน คือแบบ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองนะครับ เดี๋ยวออกก่อนนะทุกคน น่าจะเป็นตี้เครื่องบินนะทุกคน ไหนเพื่อนนะวะ เอ้ย นั่นไง อืม ผมว่าต้องเคลียร์เขาให้จบนะครับ ไม่งั้นผมน่าจะแตกเองแน่นะทุกคน โอ้โห อะ ไม่น่าหยิบอักมาเลยทุกคน คิดผิดมากนะครับ เดี๋ยวสักสี่วิ ห้าวิน่าจะได้นะ ถึงเปล่าวะทุกคน น่าจะถึงอยู่นะ เอ้า ไม่ถึงเหรอ มันไกลเกินเหรอ น่าจะไกลเกินนะครับ ถึงปะ ไม่ถึงนะทุกคน โอเค ไป เดี๋ยวเราออกก่อนนะครับ ไปไปดักเขาได้วงดีกว่านะ ผมไม่อยากจะปล่อยเขาเลยนะทุกคน เพราะผมปล่อยแล้วมัน ชอบเป็นตัวที่ผมปล่อยนะ แล้วมันจะเป็น มันจะมาลอบกัดผมนะ อยู่ไหนละ จำต้นไม้ไม่ได้ โอ้ ผมจะเป็นปลาทองแล้วทุกคน ผมลืมแล้วเนี่ย มันอยู่ต้นไม้ไหนแล้วทุกคน ลืมจริงๆนะ อ่า เดี๋ยวเราออกก่อนนะทุกคน ผมกลัวข้างบนยิงผมมากเลย เดี๋ยวเราไปเล่นข้างบนก็แล้วกันนะครับ เจอละ หืม เอาปืนอะไรมาวะเนี่ย ยิงดีๆมันก็น็อกแล้วทุกคน ติดเล่นไปนิดนึงนะครับ วิ่งไปเพื่อน เออ สวย เดี๋ยวผมซ้ำก่อนนะ โอเคทุกคน อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเรารอยาวๆเลยนะครับ แต่ผมต้องเคลียร์ให้จบเลยนะทุกคน ผมไม่อยากปล่อยแล้ว วิ่งหน่อยเพื่อน เฮ้ย โอ้โห ข้างหลังมา มาจากไหนวะเนี่ย ดีนะที่นั่ง เอ้ย ดีนะที่นอนเมื่อกี้ ไม่งั้น โอ้โห timing ผมจัดๆเลยทุกคน เจอละ อยู่ข้างบนผมนะ เดี๋ยวเราวิ่งฉีกซ้ายนะทุกคน ต้องรีบเคลียร์ทุกคน เดี๋ยวหลังยิงผมแตกแน่ เดี๋ยวเราโดดเช็คด้วยนะ โอเค ล้มหนึ่งนะครับ ด้านหลังไม่มานะ เดี๋ยวผมซ้ำเลยนะ โอเคทุกคน อืม ตัวด้านหลังไปไหนวะ ไม่อยากปล่อยตัวด้านหลังเลยนะพูดตรงๆ อืมไม่เจอนะทุกคนไม่รู้ไปไหนนะครับ เฮ้ยข้างหน้าเรานะทุกคนชั้นสองนะครับ ประเด็นคือยากเลยทุกคน อ่าไม่เป็นไรเรามีสโมกอยู่หกลูกนะครับ ยิงกดไปเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวถึงต้นไม้หน้าเดี๋ยวผมต้องปูสโมกไปซ้ายละ ด้านขวาไม่น่าจะมายุ่งกับเราก่อนนะ ยิงกดได้ยิงกดไปก่อนนะ เดี๋ยวเราปูยาวๆเลยนะวิ่งไปตรงโกดังนะ โอเคทุกคน น่าจะได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปตรงโกดังเลยนะครับ โอเค เหลือสองตัวนะครับ อืมไปไหนกันเอ่ย เฮ้ยเอ้าเขาโดดมาเหรอ โอ้โหสงสารทุกคนเขาน่าจะกดผิดแน่เลย เฮ้ยมีคนปาระเบิดนะครับ ผมเขาอยู่ด้านซ้ายผมนะ เนี่ยอยู่ตรงรถเนี่ย เป็นตี้ไอ้ข้างบนจริงๆด้วยทุกคนตี้สุดท้ายเลย ไอ้ตี้ที่ผมปล่อยให้เขารอดนะทุกคนทุกคนจำตี้รถเอ้ยตี้ที่ผมเหลือไว้นอกวงได้ปะ เนี่ยข้างหน้าผมเนี่ย เดี๋ยวรอฟังเสียงเขานะถ้ากิ๊กนี่คือเราไปเลย นี่ไงกิ๊กละ เอ้าหายเฉย โอ้โหทุกคนไม่ตายได้ไงวะ อะไรวะเมื่อกี้โอ้โหอักโอ้โหผมติดเล่นเองทุกคนผมขอโทษ โอ้โหซ้ำศพผมด้วยโอ้โหเพื่อนเอ้ย ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ say goodbye นะครับ